สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ผู้ชมทั้งเก่าและใหม่นะครับผม สำหรับคนที่เคยเล่น Big Time ก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเกม ที่ผมให้ดูเนี่ยครับ เป็นเกมเครือ Big Time แต่เกมนี้เป็นเกม Puzzle Ball นะครับ เป็นเกมที่ผูกบัญชีการฝากเงินอะไรต่างๆ บวกกับแต้มต่างๆนะครับ ไว้เข้าด้วยกันนะครับ เล่นขั้นตอนการเล่นก็ไม่มีอะไรมากครับ เกมแต่ละเกมก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมสามารถเก็บแต้มนะครับขั้นต่ำได้100จนถึง 10,000 นะครับ แล้วก็สามารถถอนได้ ถ้าครบ1ล้านแต้มนะครับ จะแลกเป็นเงิน 1.0 นะครับผม หรือเนี่ยครับยอดเงินขั้นต่ำ แต่อันนี้ผมอาจจะไม่มันอาจจะไม่โชว์เนาะ เหมือนเน็ตจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ถ้าเน็ตแรงๆมันก็จะโชว์ขึ้นนะให้เห็น โอเค เมื่อกี้ขึ้นแล้ว เนี่ยครับ ก่อนจะถอนนะครับ ยอดตรงนี้ต้องเป็นยอด10นะครับ จำนวน10เหรียญนะครับ ขั้นต่ำ10เหรียญหรือ1ล้านแต้มนั่นเอง สำหรับการเก็บแต้มของผมจะเน้นการดูโฆษณาเป็นหลักนะครับ วันหนึ่งก็จะอาจจะดูโฆษณาประมาณ 400-500 รอบเลย ก็จะได้ประมาณ 40,000 ถึง 50,000 แต้มเลยนะครับ ทำแบบนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ดีอะประมาณ 20 วันก็ได้ถอนแล้ว ถ้าทำแบบผมนะ ประมาณ ดู 500 รอบ 20 วันก็จะได้ถอนนะครับ ถ้าดูโฆษณามากพอ เนาะใครสนใจมือใหม่ก็เล่นเกมเก็บดาวไปก็ได้ครับ อาจจะเร็วกว่า หรืออาจจะแก้เบื่อได้นะครับ โอเค ส่วนอันนี้คือเป็นอีกหนึ่ง ID นะครับ ล็อกอินด้วยเฟซนะครับ เป็นเฟซสำรองอีกเฟซหนึ่งนะครับผม เนี่ยครับ เป็นอีกหนึ่งเฟซหนึ่ง คือก่อนอื่นก่อนจะถอนก็อธิบายก่อนเลยว่า คุณจะมี กี่สิบ ID Facebook ยังไงก็ได้นะครับ หรือจะมี โทรศัพท์10เครื่องยังไงก็ได้นะครับ ถ้าเล่นแต้มถึง10เหรียญเนี่ย สามารถถอนได้เลยนะครับถอน แล้วถอนที่อยู่เดียวกันได้หมดเลยนะครับ เมล PayPal เป็นตัวเดียวตัวเดิมได้ตลอดเลยนะครับ ถ้าของผมก็จะเป็นเนี่ยครับ ใส่อีเมลนะครับ ใส่อีเมล PayPal ที่สมัครไว้หลักๆเลยนะครับ เงินตรงนี้ก็จะไปเข้าสู่ PayPal นะครับผมอย่างที่ผมเคยทำให้ดูเนาะ โอเคครับ ก็มาถึงเดี๋ยวถอนให้ดูเลยดีกว่า นะครับพอกดเนี่ยเมื่อกี้ยอดเงินตรงนี้นะครับ กดทำการถอนไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับ ช่วงนี้อาจจะรอ อย่างข้อความเมื่อกี้ก็จะระบุครับว่าไม่เกิน7วัน เนาะนานสุดก็คงจะเป็น7วัน อย่างเร็วก็อย่างผมที่เคยได้ก็ประมาณ3วันอะเร็วสุด3วัน โอเค ถอนส่วนใหญ่ก็ได้ตังค์นะครับ ไม่มีเบี้ยวเลยเกมนี้ เชื่อถือได้ นะครับ มาดูครับนี่อันนี้ยอดแรกเป็นยอดเงินนะครับ ยอดเงินที่เราสะสมมาตั้งแต่ตอนแรก ส่วนอันนี้เป็นยอด อยู่ในกระบวนการ อยู่ระหว่างรอดำเนินการนะครับ ส่วนอันนี้เป็น cash out นะครับ เป็นยอดที่ถูกถอนจากที่นี่แล้วลง แล้วเงินเข้า PayPal แน่นอนนะครับ ผมก็จะเป็นยอดนี้นะครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ในยอดเงินที่ผมถอนเนี่ยนะครับ 12.80 ตรงนี้นะครับ จะได้ประมาณ 300 บาทไทยนะครับผม จากที่ถอนมาคราวก่อนเนาะ ส่วน รายละเอียดเศษยิบเศษย่อยยังไง เดี๋ยวยอดเงินผมจะ พิมพ์ทิ้งท้ายไว้หลังจากที่เงินเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ขอจบรีวิวการถอนเงินเท่านี้ครับ ไว้จะลงรายละเอียดไว้ในคอมเมนต์อีกทีนะครับ ถ้ายอดเงินเข้าแล้วนะครับ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารดีๆแบบนี้ หรือเทคนิคการหาเงินต่างๆ ผ่านแอปมือถือของ Big Time แบบนี้นะครับผม สำหรับใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม ถ้าว่างผมจะไปตอบให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ